ขาดวิตามินให้กินผัก แต่ถ้าขาดความรักให้กินปลา บรรเลง
อาบน้ำไก่อยู่แต่ทุ่งนา คงบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด อ้ายมันบ่เท่คือจังผู้บ่าวในเมือง ตกแลงมาก็หาเลาะใส่เบ็ดย่านสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน ของห้างก็ย่านมันบ่สมบ่สมเจ้าดอกลาคนไข้ วาสนาก็คงสิบ่ได้กอดไผ มีแค่ใจ จากไผทางใด สิเอา อ้ายสิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านบ้าน วาสนา ก็คงสิบ่ได้กอดภายมีแต่ใจ จากไผทางใด สิเอา อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้ กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้อีหยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่ เจ้า อ้ายใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของห้างรู้สุดแค่ข้าวกะเพราข้างทางดีแน่ก็พาย่างตลาดนัดวันเสาร์อ้ายขี่รถห้างหมุนพ่อแม่ให้กับหัวใจที่มีพร้อมให้เจ้า อยากได้หยังก็จังค่อยสร้างสู่เอาอ้ายย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชายบ้านบ้านย่านแต่เจ้าสิบ่ฮักบักผู้ชาย บ้านบ้าน
สวัสดีครับ ผมนายธนกิจเคนสิริ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนอุดรพัฒนาการจากจังหวัดอุดร รับบทเป็นพระเอกครับ ถ้าไม่กลัวกลัวแต่เธอ
ดิฉันนางสาวกนกพิษหมื่นพรมชื่อเล่นชื่อพีทมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนนครขอนแก่น รับบทเป็นนางเอกค่ะ สวยยันยาง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวตวงทองสุรลำชื่อเล่นชื่อตวงค่ะ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มาจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยชัยภูมิค่ะ รับบทเป็นเพื่อนนางเอกค่ะ ไม่เด็ดไม่ดังลองยังเผื่อติดใจ
สวัสดีครับ ชื่อนายจุลจักรอนันตชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ รับบทเป็นพ่อพระเอกครับ ไม่เมาไม่ขับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่านายโชติพัฒน์พันแสง มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนคอนสารวิทยาคม รับบทเป็นเพื่อนของพระเอกครับ ไม่เน้นเก่งแต่เน้นทำครับผม
สวัสดีครับผมนายวัชรพงษ์นาแกครับจากหอทอหนึ่งขีดสองครับช่างระดับสามนะครับรับบทเป็นนักร้องนะครับหรือว่าเป็นพี่ของพระเอกนะครับไม่รอแต่หอกลับครับ ขอบคุณครับ
กล้องพร้อม มอเตอร์ไซค์พร้อม สกอยพร้อม พระเอกพร้อมสามสองหนึ่ง action ไปโอ้ยเอาเอาไหนมันยางไหล ย่านเขาล่มค่ะ โอ้ยยางเขาล่มโอเคโอเค ฉากที่พ่อมอบเสื้อตรงนี้
อือฮึเข้าใจ
พ่อก็พ่อเอ่อพ่อก็จะยืนยืนแค่นี้ก่อนพ่อจะซ่อนไว้ ลูกหลานมาดิ จะเรียกมา ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ ไปมอง เออนั่นแหละเออพร้อมนะ อ่าลองลองดูอ่าอันนี้ทดสอบติด พร้อมนะจริงๆได้หรอ จริงๆได้เพราะว่าซื้อให้เลยเป็นเป็นสิ่งของเรา พร้อมนะคะ สามสองหนึ่ง action อ่ามองดูอ่ามองดูอาหาร เสร็จนะ
เปิดเงี้ยมันไม่หรอ
เออ
เปิดให้นะแม่ เออเขาไม่ตอบไม่ตอบมา อะไรนะยิงวะต้องถามดิยิงวะ ยิงไหม
รู้จักไหมนะ
ยิงวะ
รู้จักไหมล่ะ
โน่นนี่ โอเคตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วก็อากินต่อ
กล้องพร้อม
กล้องกล้องพร้อมนักแสดงพร้อมสามสองหนึ่งกิน กินค่ะ อ่ามองบนเพดานโอ้ยเสาแน่ผู้สาวสีแม่แล้วผู้สาวสิไปต่างจังหวัดอื่นแล้ว อ่าวันนี้มาเลี้ยงอำลาแล้วก็มอบ มอบกิฟเป็นที่ระลึกนะ กิฟ
ครับ หยุดกินก่อนนางเอกก็หยุดกินก่อน ว่าอิ่มก่อน
นางเอกอร่อยครับ
อิ่มก่อนจบฉากนี้แน่เลย
เซ็งว่ะ
เซ็งอีหยังอ่ะ เซ็งอีหยัง
ก็กินขับเป้า
เก่งขับเป้าถ้าไปเฮ็ดตรงไหน
แลนหลาย
แลนหลาย ปล่อยบ่ไป
ไปบ่ไป
เฮ้ย บอกว่าฟังฟัง ไอ้สิเสือปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง สุดก็แค่กะเพราข้างทางที่แม่ก็พาย่างตลาดนั้นวันเสาร์
ถือไปด้วยเลย
เมามามาก
พอเมามาม่าแล้วถือไปด้วยเลย
หรือว่าต้องเติมก่อน เติมก่อน
เติมน้ำก่อนไหม ฉากนี้นะคะ ฉากนี้เป็นฉากจบแล้วก็จะมีการเขียนเสื้อด้านหลัง
พ่อกับพี่ชาย
เออพ่อกับพี่ชายไม่ใช่พี่สาว อ่ะอันนี้ที่ต่างเขียนไปก่อนนะที่ต่าง
ในในระหว่างที่เขาวุ่นวายกันสองคนนั้นคุยกันไปถึงไหนแล้ว ฮะ
อ่าหันนางเอกหันมามองหันมามองหน้าพระเอกหน่อยหันมามองหน้าพระเอกหน่อย
ไม่ไม่กูไม่รู้จักเด็ก
อ่าเขียนอะไรเขียนว่าอะไร
น้องกูชอบ
อ่าสามสองหนึ่ง โอเค โย
ให้เยาวชนกบ